ซึ่งคุณเองก็สามารถที่จะมาสร้าง tier list ของตัวคุณเองได้นะครับ เพียงเข้ามาในเว็บของ Tier Maker แล้วก็พิมพ์ว่า BNMNB นะครับ แล้วก็จะมี สอง อัน ทั้ง tier list ที่เป็นตัวละคร tier สี่ แล้วก็ Artifact tier list นะครับ แต่ว่า Artifact tier list เนี่ยผมยังไม่ได้ทำการอัปเดตนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็สามารถเข้ามาจัด tier list ของตัวคุณเองได้ เช่นเดียวกันนะครับผม อันนี้นะครับก็จะเป็น tier list ตั้งแต่ patch ที่แล้วนะครับ หรือว่าคลิปที่แล้วที่ผมได้ทำลงไป ซึ่งมันค่อนข้างเก่าแล้วนะครับ มันก่อนก่อน patch ของ Fantastic Four อีกนะครับ วันนี้เนี่ยมีตัวละครใหม่ๆ มีตัวละคร tier สี่เข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็ตัวของ Meta เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่า มีตัวไหนที่จะต้องถูกเลื่อนลง หรือว่ามีตัวไหนที่จะต้องถูกเลื่อนขึ้นบ้าง แล้วตัวละครใหม่ๆ พวกแบบ Deadpool Wolverine Psylocke Gwenpool หรือว่าแก๊ง Fantastic Four เองก็ตามเนี่ยจะมาอยู่ใน tier ไหนของ tier list ของผมบ้างนะครับ แล้วก็บอกก่อนว่าอันนี้ก็คือความคิดเห็นส่วนตัวจากที่ได้ลองเล่นมาแล้วนะครับผม ถ้าเกิดใครที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างออกไป หรือว่าเห็นด้วยเนี่ยก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ข้างล่างเลยนะครับผม อ่ะโอเคนะครับ ขอเริ่มจาก rank F ก่อนละกัน rank F ก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตัวละครพวกนี้เป็นตัวละครที่ไม่น่าปั้นนะครับ บางตัวอาจจะเคยเป็นอดีต meta แต่ว่าตอนนี้ก็คือไม่น่าปั้นแล้วก็ไม่เก่งแล้ว หรือว่าบางตัวอย่างเช่น Ebony Maw หรือ Echo เนี่ยก็ไม่เคยเป็น meta แล้วก็ไม่เคยเก่ง คือไม่ควรไปยุ่งกับมันเลยนะครับผม rank F นี่ก็คือรอยูนิฟอร์มใหม่หรือว่ารอโหมดใหม่อะไรก็ตามที่จะทำให้ตัวละครเหล่านี้เนี่ยได้ใช้ประโยชน์นะครับ แต่ว่าตอนนี้คือ rank F ไม่น่าปั้นยกเว้นว่าจะเป็นตัวละครที่คุณชอบจริงๆนะครับ แต่ว่ามันก็มีหลายตัวละครที่มีโอกาสจะได้ rework เพราะว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างดังนะครับ เช่นแบบพวก Venom Captain America หรือว่า Cyclops อะไรเงี้ย ก็ถ้าเกิดใครเป็นแฟนคลับตัวละครเหล่านี้ก็อาจจะต้องอดใจรอนิดนึงนะครับ ตอนนี้ไม่ค่อยน่าปั้น เอาจริง rank D ก็ไม่ค่อยน่าปั้นนะครับ แต่ว่ามันก็ยังดูดีกว่า rank F ในระดับหนึ่ง อย่างเช่นตัวของ Spider-Gwen Black Panther อะไรเงี้ย ถามว่ามันเก่งไหม มันก็ไม่ได้เก่งหรอกถ้าเกิดเทียบกับตัวละครที่เป็นตัวละคร meta นะครับ แต่ว่ามันก็ยังพอเล่นได้นะครับผม พวก Angel Carnage เหมือนกัน มันก็เป็นตัว พี วี พี ที่จะโผล่มานานๆทีใน Outer Battle หรือ เอ ซี เมื่อตัวละคร meta โดน debuff นะครับ ส่วน Sharon Rogers ผมก็ยังให้มันอยู่ใน rank นี้เพราะว่ามันจะมีบางด่านใน Boss Legend ที่อาจจะได้ใช้นะครับ ถึงตัวละครมันจะเล่นยากแล้วก็มีเงื่อนไขที่ค่อนข้างน่ารำคาญในการที่จะสะสม damage นะครับ เอาจริงผมอยากให้มันอยู่ rank F มากเลย แต่ว่ามันจะมีบางเงื่อนไขจริงๆ ที่ถ้าเกิดไม่ได้ปั้นชารอนก็ไม่รู้จะเอาตัวอะไรลงแล้วนะครับ ตัวของ Black Widow เนี่ยก็ใส่มาตรงนี้ เพราะว่ามันยังเป็น striker ที่ดีที่สุดใน เอ บี เอ็กซ์ อยู่นะครับผม ส่วน rank C เนี่ย เอาจริง rank C ถึง rank F ผมก็จะไม่ค่อยแนะนำให้ใครปั้นกันแล้ว เพราะว่า rank C เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นตัวละครที่มันเก่าแล้ว หรือว่าไม่ได้เก่งไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนะครับ เช่นแบบกัปตันมาเวลเนี่ยถามว่ามันเก่งไหม มันก็เก่งแหละ แต่ว่ามันสู้ตัวละคร meta ปัจจุบันไม่ได้นะครับ เช่นเดียวกับทอหรือว่า Black Bolt ตัวละครมันเก่งมากก็จริง แต่ว่ามันเก่าไปแล้วนะครับ Black Bolt นี่ผมน่าจะให้มันอยู่ ดีที่สุดใน rank C แล้วแหละ แต่ว่าตัวอื่นอย่างเช่นเฮล่าหรือว่า Spider-Man อะไรเงี้ยก็เป็นตัว PVP ที่อาจจะดีกว่า Carnage กับ Angel หน่อย แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ มันก็ยังสู้พวกแบบ Sentry หรือว่าตัวบนๆไม่ได้นะครับผม ส่วน Miles Morales เนี่ยจริงๆ ตัวละครมันเก่งมาก เป็นตัวละครที่ลงบอสได้ดีมากๆสำหรับมือใหม่นะครับ แต่ว่า เงื่อนไขในบอส Legend มันมีน้อยไปนิดนึงนะครับผม แล้วก็สกิล tier สี่รู้สึกว่ามันไม่ได้ดีขนาดนั้นก็เลยเอาใส่ไว้ที่ rank C ก็พอนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณยังเป็นมือใหม่อยู่เนี่ย เอาจริงตั้งแต่กัปตันมาเวลแบล็กโบไปจนถึงไมล์ก็ยังเป็นตัวละครที่เล่นได้นะครับ ส่วนทอมันก็ถึงได้ยูนิฟอร์มใหม่มาผมก็ยังมองว่ามันไม่เก่งอยู่ดีนะครับ คือมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นอะแต่ถามว่ามันเล่นได้ไหมสำหรับ ไอ ดี ชั้นชั้นเขาเรียกอะไรนะ ไอ ดี มือใหม่ ไอ ดี ที่แบบชั้นเริ่มต้นเพิ่งจะไต่บอสชั้นแรกๆอะไรอย่างเงี้ยผมก็ว่ามันพอเล่นได้ แต่ว่าถ้าเกิดจะเอาไปเทียบกับตัวละครอย่างโอดินหรือว่าเบต้าเรบิลเนี่ยถ้าเกิดทอไม่มีคอลเลกชันเลยเนี่ยยังไงก็สู้ไม่ได้นะครับทอมันจะเก่งกว่าโอดินต่อเมื่อคอลเลกชันตันเท่านั้นนะครับเพราะว่าโอดินเนี่ยมันมันดีกว่าทอหมดทุกอย่างเลยนะครับและโอดินไม่สามารถเข้าถึงคอลเลกชันได้ด้วย ถ้าเกิดจะทำให้ทอเก่งกว่าโอดินเนี่ยต้องมีคอลเลกชันตัน ถ้าเกิด ทั้งทอและโอดินคุณไม่มีคอลเลกชันเลยเนี่ยไปปั้นโอดินยังจะทำได้ดีกว่า แต่เอาจริงโอดินเนี่ยก็ตก meta ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่ ลงบอสกับดอมมูเพียงแต่ว่าลงบอสกับดอมมูเนี่ยโอดินมันทำได้ดีมากๆ ผมเลยเอาให้มันอยู่ rank B นะครับ แถมสามารถ lead ตัวเองได้ด้วย lead ไม่ใช่แค่เพิ่มโจมตีนะครับ ยังมีลบ debuff ได้ด้วยนะครับ ยังเอาไป lead ในพวกแบบ เอ ซี อะไรอย่างเงี้ยได้ด้วย หรือว่าในเรื่องของการลงบอสบางทีโอดินยังสามารถเป็น lead ที่ลบ debuff ทำให้ตัวเองไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ได้โดนสกัด หรือว่าไม่ได้โดนสกิลบอสที่มันจะสร้าง ซี ซี ให้กับเรานะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่เป็นสายลงบอสที่ครบเครื่องกว่าทอ เพราะว่ามีทั้ง heal มี auto heal จากสกิล tier สี่นะครับ มีการ ที่สามารถกด co-op แล้วก็ใช้สกิลห้าได้ สอง รอบอะไรเงี้ยซึ่งทอไม่สามารถทำได้ แล้วก็ มีลด debuff จาก leadership นะครับ Beta Ray Bill ก็เหมือนกัน Beta Ray Bill เนี่ยถึงจะไม่เป็น meta ลงบอส ขออภัยนะครับ ถึงจะไม่ได้เป็น meta ใน ABX กับ ABL แต่ว่าลงบอสมันก็เก่งมากๆ แถมยังมี collection อีกนะครับผม เอาจริง rank B ขึ้นไปเนี่ย ถ้าเกิดจะปั้นก็ปั้นได้เลยนะครับ แต่แบบบางตัวก็อาจจะต้องโน้ตไปนิดหนึ่งว่าอาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับสถานการณ์ของคุณ หรือว่าอาจจะไม่ได้เหมาะกับ ไอ ดี ของคุณนะครับ เช่นแบบ Storm Mystique Quicksilver กับ Rogue เนี่ยก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับทุก ไอ ดี นะครับ Rogue นี่ก็ตอนนี้ก็ได้ตก Meta ABL ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังเป็นตัวละครที่ลงบอสแล้วก็ลง Dispatch ได้ดีมากๆนะครับ โดยเฉพาะ Dispatch หรือว่าในการฟาร์มพวกแบบ Dimension Rift เนี่ยผมยังให้ Rogue เป็นตัวละครที่ดีที่สุดในโหมดนั้นอยู่นะครับ ส่วน Quicksilver เนี่ยเอ่อตัวมัน demand เยอะมากนะครับ ถ้าเกิดจะทำให้มันเก่งเนี่ยต้องมีของแน่นมากๆ เช่นแบบ Gear Brilliant นะครับ Odin Blessing ก็ควรจะแน่นเลย แล้วก็ ต้องมี artifact นะครับผม แล้วก็ตัวละครมันจะโดดเด่นแค่ใน AC กับใน Auto Battle เท่านั้น แต่ก็ยังเป็นตัวละครที่ผมคิดว่าเป็นสายสีเขียวที่ลง PVP ได้ดีมากๆ ในระดับหนึ่งเลยนะครับ ส่วน rank A ก็ยัง ก็ยังเป็นตัวละครที่เก่งอยู่นะครับ แต่ก็อาจจะไม่ได้ครบเครื่องเท่า rank S นะครับแมดลินก็ยังเป็นตัวละคร PVP ที่ได้ใช้อยู่ใน Auto Battle ใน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  AC นะครับผมโลกิก็เหมือนกันโลกิจริงอยากจะให้อยู่ rank สูงกว่านี้ แต่ว่าอย่างแรกเลยคือมันเล่นยากไม่เหมาะกับมือใหม่ แล้วก็ต้องใช้ม่วง brilliant นะครับส่วนฮักเนี่ยเป็นตัวละครที่มันครบเครื่องมากๆ PVE ก็ได้ PVP ก็ได้แล้วแต่บิวนะครับถ้าเกิดเราอยากเอาไปเล่นใน PVP เนี่ยก็จะแนะนำเป็นพวกเกียร์คลามหรือว่าเกียร์ไข่ตัวของ ซี ดี พี of Refinement นะครับหลอม ถ้าเกิดอยากเอาไปเล่นใน PVE เนี่ย One Time ก็พอเล่นได้นะครับ หรือว่าจะเป็นเอ่อ Obelisk ที่เป็น Max เอช พี แล้วก็เป็นมินิม่วง หรือว่าจะเป็นเกียร์ม่วงก็ได้นะครับ ลง ABX เนี่ย ถ้าเกิดเอาไปเทียบกับ Doc Ock นะครับ ซึ่งหลายคนถามมาเยอะมากว่าถ้าเกิดเทียบกับ Doc Ock ใครดีกว่า Doc Ock เก่งกว่าหมดทุกอย่างนะครับสำหรับในคอนเทนต์ PVE เพียงแต่ว่า Doc Ock เนี่ยมันเล่นยากกว่ามากนะครับผม Doc Ock มันเล่นยากกว่ามาก แล้วก็ทั้ง สอง ตัวมี collection ถ้าเกิด collection ใครที่คุณมีแล้วมันสูงกว่าเนี่ยก็จะเลือกเล่นตัวนั้นนะครับ คือยังไงฮักก็ไม่สามารถทำคะแนนได้ดีเท่า Doc Ock ใน ABX กับ ABL นะครับ อันนี้ก็ต้องโน้ตไว้ก่อนเลย แต่ว่าฮักมันเล่นง่ายกว่าประมาณแบบ สิบถึงยี่สิบ เท่าเลยนะครับ ต่อมาก็คือเป็น rank S กับ rank เอส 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 นะครับ ก็คือเป็นตัวละครที่อยู่ในจุดสูงสุดของ meta ณตอนนี้นะครับ คือถ้าเกิดคุณอยากจะปั้นตัวละครเหล่านี้เนี่ยสามารถปั้นได้เลยเป็นตัวละครที่เก่งมากๆนะครับ เพียงแต่ว่า เอส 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 เนี่ยจะโดดเด่นกว่าหน่อยนะครับ เช่นแบบ Sentry ก็คือตัวละครที่เก่งที่สุดใน PVP ณตอนนี้นะครับ Luna Snow ก็คือตัวละครที่ผมยกให้เป็นอันดับหนึ่งใน PVE ทุกเกมโหมดเลยนะครับ อาจจะสู้Rogue ไม่ได้ใน Dispatch Mission แต่ว่าทุกโหมดคือ Luna รับจบหมดนะครับ เงื่อนไขก็เยอะนะครับ แล้วก็damage ก็แรงนะครับ เล่นก็เล่นไม่ยากนะครับผม Ghost Rider กับ Jean Grey ที่ผมยังเอามาใส่อยู่ตรงนี้เพราะว่ามันเป็นตัวละครที่ลง Dormammu ได้ดีมากๆนะครับ Ghost Rider ก็สามารถปั้นเป็น Hybrid Build ได้นะครับ ลง PVP ก็ลงได้ Gladiator เหมือนกัน Gladiator กับ Silver Surfer มันก็เก่งเกินไปมากๆนะ Silver Surfer ก็ยังเป็นตัวละคร ผมยกให้เป็นอันดับ สอง ตัวละครที่เก่งสุดใน PVP นะตอนนี้นะครับ อดัมกับธานอสก็ยังก็ยังไหวอยู่ก็ยังไหวอยู่นะครับ ยังเป็นตัวละครที่โผล่มาเรื่อยๆใน Timeline Battle นะครับ Auto Battle หรือว่า AC แล้วยิ่งสมัยนี้เนี่ย AC ปรับให้น่าเล่นมากขึ้น ปรับให้ได้ของเยอะขึ้นนะครับ อย่างเพื่อนผมที่เขาอยู่กิลที่จริงจัง AC อ่ะอาทิตย์หนึ่งเขาได้ทองสิบ สี่สิบห้า ล้านเลยนะครับ แล้วก็ได้ของ tier สี่แบบ เป็นร้อยอ่ะ อย่าง week ก่อนขนาดกิลผมไม่ได้เล่น AC เป็นประจำยังได้แบบ สามสี่ร้อยเลยเป็นเอ่อของ tier สี่พวก Carbodenium หรือว่า Soul of the Fountain นะครับ AC เดี๋ยวนี้เนี่ยน่าเล่นเยอะขึ้นมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกตัวละครที่เป็นสาย AC หรือบางตัวที่มันโดดเด่นใน AC เนี่ยก็จะยิ่งมีมีบทบาทมากขึ้น เช่นแบบพวก Madeline Hulk เอ่อ Quicksilver Spider-Man Hela อะไรเงี้ยหรือแม้แต่ Angel Carnage เองก็ตามนะครับอดัม Thanos Silver Surfer เนี่ยยิ่งยิ่งมีบทอยู่ใน AC อยู่แล้ว ยิ่งเป็นตัว meta อยู่แล้ว ยิ่งน่าปั้นเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับหลังๆเนี่ยเขาเริ่มที่จะเอาของ PVE อ่ะไปฟาร์มได้ในโหมด PVP เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกที่มัน anti PVP ทั้งหลายเนี่ยมันก็น่าจะลงไปดิ้นกับพื้นกันหมดแล้วนะครับอะไรของแม่งวะอะไรเงี้ยแต่ว่านั่นแหละนะครับโอเค มาดูตัวละครใหม่ๆกันบ้างว่าตัวละครใหม่ๆเหล่านี้เนี่ยจะไปอยู่ใน rank ไหนของ tier list นี้นะครับ ตัวแรกผมยกให้ Human Torch แล้วกันนะครับ Human Torch เนี่ยผมจะ ให้มันอยู่ใน rank อืม rank นี้แล้วกันนะครับ ประมาณ rank B แล้วกัน Human Torch เนี่ยเป็นตัวละครที่มันเก่งมากๆสำหรับมือใหม่สำหรับคนที่เพิ่งโหลดเกมมาเล่นแล้วต้องการหาตัวลงบอสชั้นแรกๆอะไรเงี้ย แต่ว่า ข้อเสียของมันก็คือมันไม่ได้เป็น meta ABX หรือว่า ABL เลยนะครับ ลงดอมมูมันเก่งนะ ลงบอสมันเก่งมากนะครับ แล้วก็เงื่อนไขมันน้อย คือด่านสูงๆอ่ะมันแทบไม่มีเงื่อนไขให้ Human Torch ลงเลย แต่ว่ามันเก่ง เพราะว่าด่านต่ำๆด่านแรกๆ หรือว่าสำหรับ ไอ ดี เริ่มต้นใหม่แบบเพิ่งหัดลง Galactus ลงดอมมูลงบอสชั้นแรกๆเนี่ยมันสามารถแบกได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็เป็นตัวละครที่เป็นตัวฟรีแถมสามารถเข้าถึงเลเวลแปดสิบ กับ tier สี่ได้ด้วย ผมเลยคิดว่า Human Torch เนี่ยมันเก่งแล้วมันอยู่ใน meta เพราะว่าเพียงเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่ friendly แล้วก็เป็นตัวละครที่เหมาะกับมือใหม่มากๆ แล้วก็เป็นตัวละครที่มันเก่งสำหรับแบบ ไอ ดี เริ่มต้นใหม่ เท่านั้นเลยนะครับสำหรับคนที่เป็นมือเก่าเนี่ยก็อาจจะแค่ซื้อยูนิฟอร์มมาไว้ลง Shadowland ลง Story Mode อะไรเงี้ยแต่ว่าก็คงจะไม่จำเป็นต้องขึ้น tier สี่เพราะว่ามีตัวอื่นที่มันน่าทำกว่านะครับ Human Torch ดูจะเป็นตัวละครที่ถูกสร้างมาเพื่อสำหรับมือใหม่อย่างแท้จริงเลยนะครับผม ต่อมา Sue Storm นะครับ Sue Storm ผมจะให้อยู่ใน rank เดียวกัน แต่ว่ามันจะเถิบลงมาต่ำกว่านี้หน่อยนะครับ จะให้มันอยู่ ข้างหน้า Mystique แล้วกันนะครับ เพราะว่า Sue Storm เนี่ยมันลงบอสได้ก็จริง แต่ว่ามันแอบเล่นยากอยู่นะครับ เพราะ one time มันเล่นง่าย ลงบอสมันลงบอสได้เก่งนะครับ แถมมันยังสามารถลง พี วี พี ได้ด้วย เพราะว่ามันมี ตัวของ Tag Fantastic Four สามารถเล่นกับทีม Fantastic Four ได้นะครับ แต่ว่าต้องมีตัวของ Franklin มาช่วย buff แล้วก็ Sue Storm ยังมีตัวของ Passive ลบ debuff ซึ่งสามารถลบ debuff ให้กับเพื่อนร่วมทีมทุกคนในทีม ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นทีม Fantastic Four นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย Sue Storm สามารถเอาไปเล่นเป็นเหมือน Angel นะครับ Wasp Strife ได้ใน Auto Battle นะครับ ตัวละครมันเลยสามารถที่จะเลือกเล่นได้ว่าเราจะเอาไปเล่น พี วี อี หรือว่าเราจะเอาไปเล่นใน พี วี พี นะครับผม เอาจริงถ้าเกิดมี Sue Storm แล้วเนี่ย ผมสามารถเอา Sharon Rogers ปรับลงมาอยู่ rank F ได้เลยนะครับ เพราะว่า Sue Storm มัน เป็นเงื่อนไขเดียวกันกับ Sharon Rogers เลยเพียงแต่ว่า Sue Storm เนี่ยเราต้องซื้อ ซื้อแพ็คที่เป็น หกพันหกร้อย เพชรนะครับ มันก็เลยอาจจะไม่ได้เหมาะกับมือใหม่ หรืออาจจะไม่ได้เหมาะกับคนที่ไม่ได้มีตัวละคร หรือว่าไม่ได้อยากซื้อแพ็ค deluxe เพราะว่า Sue Storm เนี่ย ถ้าเกิดคุณจะปั้น คุณจะต้องเหมือนแบบมีเป้าหมายที่ที่ค่อนข้าง ชัดเจนว่าเออคุณอยากได้ตัวละครไว้ลง Auto Battle เพิ่ม อยากได้ตัวละครไว้ลง เอ ซี เพิ่มเพื่อที่จะฟาร์มของฟาร์มทองอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่า Sharon Rogers ด้วยความที่มันเป็นตัวละครฟรี ตัวละครที่หาง่ายอะไรเงี้ย ก็เอาไว้ให้ rank D แล้วกันไม่น่าเกลียดมาก มันยังไม่ควรลงมาถึง rank F นะครับ อืม ประมาณนี้แล้วกัน ส่วน Mister Fantastic นะครับ เป็นตัวละครที่น่าผิดหวังที่สุดแล้วในอัปเดตของ Fantastic Four เพราะว่าผมชอบมาก แต่ว่าเอาจริงถ้าเกิดจะคิดว่าเขาคงรอให้มันเก่งตอนหนังเข้าปีหน้าก็ก็แถได้แหละ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมจะให้มันอยู่แค่ rank ให้อยู่หัวหน้า rank D นะครับ เพราะว่า ใน PVP เนี่ยมันต้องการหลายอย่างมากกว่ามันจะเก่งนะครับ มันต้องการ tier สี่มันต้องการ ของที่แน่นมากๆ gear brilliant นะครับ มันต้องการ artifact ของ Franklin Richard นะครับ ซึ่ง Franklin ก็ต้องไปซื้อมาจากแพ็คตัวของ ไอ้แพ็คโหมดใหม่อ่ะเออจำชื่อไม่ได้ละขออภัยนะครับและตัวละครมันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้น ถ้าเกิดเทียบกับเอ่อ Invincible Woman นะครับ มันก็ มันก็ไม่ได้เก่งอ่ะ มันไม่ได้เก่งเทียบเท่ากับ Invisible Woman เลยทั้งใน PVP แล้วก็ทั้งใน PVE นะครับ Invincible Woman เนี่ยเก่งกว่าหมดเลยนะครับ แถมสกิล Counter Attack ซึ่งควรจะเป็นสกิลหากินของ Mister Fantastic ใน PVP เนี่ยมันก็ไม่สามารถใช้งานได้อย่างเต็มที่นะครับ แล้วในเรื่องของ PVE เนี่ย Mister Fantastic ก็เล่นยากนะครับ แถม damage ก็ไม่ได้ไม่ได้แรงเลยนะครับ เอาจริงปะผมคิดว่าถ้าเกิดจะไปเล่นใน PVE เนี่ย ปั้น Black Panther มายังดูดีกว่าเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณอยากที่จะได้สายแดงที่มันเก่งๆเนี่ยก็ไปปั้นตัวอื่นนะครับ เช่นแบบ Wolverine Gladiator หรือว่าแม้แต่ Hulk เองก็ก็เก่งกว่านะครับสำหรับสายสีแดงเนาะ ต่อมานะครับเป็น Doctor Doom เป็นตัวที่มีความ controversial เยอะมากนะครับ เพราะว่า ตอนแรกอ่ะมันเข้ามาผมคิดว่ามันเก่งเว้ยแต่พอลองเล่นไปเล่นมาแล้วมันมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับ และมันก็ไม่โผล่ให้เห็นเลยใน เอ ที ใน Timeline Battle นะครับ โหมดที่ Doctor Doom จะโผล่บ่อยๆเนี่ยก็คือจะเป็น เอ ซี กับ After Battle ใน week ที่เขาแบนตัวละคร meta อย่างเช่นพวกแบบ Sentry Ghost Rider Deadpool Wolverine Adam Thanos อะไรเงี้ย Doctor Doom มันเก่งในตอนนั้น ซึ่งอย่าง week นี้เนี่ย Doctor Doom ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ week นี้ดิ week ก่อนนั่นเนี่ย Doctor Doom ไม่ได้ถูกแบนและ Doctor Doom มันเก่งมาก มันสามารถเล่นใน week ที่แบบตัวละคร meta โดนแบนได้ ซึ่งมันเก่งใน week นั้นอะผมรู้สึกว่ามันเก่งมากนะ แต่แต่หมายความหมายหมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าเกิดตัวละคร meta พวกแบบ Sentry Silver Surfer ถูกปลด หรือว่าถูกไม่โดน debuff เนี่ย Doctor Doom คือมันจะกากทันทีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะให้มันอยู่แค่แบบ ประมาณ rank ไม่เกินไม่เกิน rank B อ่ะประมาณ rank นี้แล้วกัน เพราะว่ามันก็ยังสามารถลง PVE ได้ด้วย แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ อยากจะปั้นมาเรารู้ว่าเป้าหมายของเราเราจะต้องการปั้น Doom มันเพื่ออะไรเราชอบตัวละคร หรือว่าเราแค่อยากเอามาลง เอ ซี เราอยากเอามาลง Auto Battle เนี่ยมันมันก็เล่นได้นะครับ แต่ว่ามันเป็นตัวละครที่น่าผิดหวัง พอสมควรในในอัปเดตของ Fantastic Four เอาจริงอัปเดต Fantastic Four ไม่มีแต่อะไรน่าผิดหวังนะครับมีแค่ Human Torch ที่มันทำมาดี เพราะว่ามันทำมาให้มือใหม่ไงอืมแต่ว่า Doctor Doom เนี่ยก็คือถือว่า ค่อนข้างน่าผิดหวัง ค่อนข้างน่าผิดหวังนะครับ ต่อมา Deadpool นะครับ Deadpool ถือว่า ลบล้างคำสาปได้ เพราะว่า Deadpool เนี่ยแม่งไม่เคยเก่งสักทีเลย Deadpool มารอบนี้เนี่ยเก่งแล้วนะครับ ได้ artifact แบบเดียวกับ Wolverine นะครับ ได้ artifact แบบเดียวกับพวก Carnage T'Challa อะไรเงี้ย แต่ว่าผมก็ยังคิดว่ามันไม่ได้เก่งถึงขั้นเป็นแบบ top ห้าตัวละครสาย PVP มันยังเล่นได้ดีมากๆนะครับ คือมันแบบอีกนิดนึงอีกนิดนึงจะให้ไปอยู่rank S แล้ว แต่ว่ามันยังไม่ขนาดนั้นว่ะ ผมรู้สึกว่า Deadpool เนี่ยเป็นตัวละครที่ ต้องมี artifact หกดาว ถึงจะเก่งนะครับ กล้าพูดเลยว่า Artifact เนี่ย ถ้าเกิดให้เลือก ห้า ดาวกับ หก ดาว ผมจะเอา ห้า ดาวให้ Wolverine แล้วเอา หก ดาวให้ Deadpool เพราะว่ารู้สึกว่ายิ่ง Artifact ดาวน้อยเนี่ย Deadpool ยิ่งจะกากลงเรื่อยๆ เพราะว่า Deadpool บางทีมันตีเขาไม่ตายอ่ะ มันต้องเน้นยื้อชีวิตตัวเองให้ได้นานที่สุด เพื่อที่เราจะ store skill tier สี่ หรือว่า skill tier สาม อะไรก็ตาม ผมเลยคิดว่า Deadpool เนี่ยเป็นตัวละครที่ต้องมี Artifact ดาวเยอะๆ เพื่อที่จะทำให้ตัวละครมันเก่งนะครับ ก็เลย ให้มันอยู่ rank A แล้วกัน ตัวละครมันเก่งมากนะครับ ในพวกแบบ Auto Battle หรือว่าในในใน เอ ซี หรือว่าใน Timeline Battle เนี่ย ถ้าเกิดสู้กับตัวละครที่มันชนะทาง เช่น Sentry บางทีก็ชนะนะครับ ส่วนใหญ่ก็ชนะ แล้วก็พวกแบบ Adam Warlock นี่คือชนะแน่นอนนะครับ ตัวละครที่มันแพ้เนี่ยก็จะเป็นพวกแบบ Wolverine หรือว่าบางทีเป็น Thanos ที่มันอึดมากๆ ถ้าเกิด Deadpool ใส่ Conquest เนี่ยอาจจะเอาไม่ลงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิด Deadpool เนี่ยใส่เป็นเกียร์โลบหรือว่า Centipede of Greed นะครับ ก็มันมัน damage มันจะแรงขึ้นแหละ แต่ว่ามันก็จะบางมาก ผมคิดว่า Deadpool เนี่ยควรเน้นเป็นแบบสายยืนมากกว่าก็คือเป็น Centipede of Conquest ไปเลยนะครับ แล้วก็พูดถึงชุดที่เป็นชุด Nice Pool นะครับ หรือว่าชุดถอดหน้ากากเนี่ย มันเป็นชุดสำหรับ พี วี อี ซึ่งมันก็สามารถเล่นได้เล่น one time ได้อะไรเงี้ย แต่ว่าผมว่าชุดนี้เนี่ย คนน่าจะสนใจแล้วก็เอาไปเล่นมากกว่า เพราะว่าชุดนั้นอ่ะมันอารมณ์เหมือน Human Torch นะครับ เงื่อนไข บอล regen มันไม่เยอะมาก มันสำหรับมือใหม่ที่อยากเอาไปไต่บอสมากกว่า หรือสำหรับคนที่ไม่ไม่ได้สนใจ พี วี อี เลย หรือว่าอยากเอา Deadpool ไปเล่นใน พี วี พี โอเค ผมพูดสลับกัน มันสำหรับคนที่อยากเอา Deadpool ไปเล่นใน พี วี อี มากกว่า โดยที่ไม่สนใจ พี วี พี เลยนะครับ แต่ยังไงผมก็คิดว่า Deadpool สำหรับผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะเอาไว้เล่น พี วี พี นะครับ เพราะว่าเอาจริง Deadpool ชุดนี้เนี่ย จากการที่เปลี่ยน Artifact เปลี่ยนอะไรก็ตาม มันมันเห็นได้ชัดเลยว่าเกมเขาต้องการที่จะนำเสนอตัวละคร Deadpool เนี่ยให้ไปเป็นสาย พี วี พี อย่างเต็มตัวเลยนะครับ เพียงแค่เขาเอาชุดนั้นมาเอาไว้เหมือนเป็นแบบ option เสริมอะสำหรับคนที่แบบเออไม่ได้อยากเอาไปเล่น พี วี พี เลย หรือว่าไม่ชอบ พี วี พี ก็อาจจะเอาไปลงบอสได้ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ มันมีตัวอื่นที่ลงบอสได้ดีกว่านะครับ สายสีเขียว เช่นแบบ Gwenpool Luna Snow อะไรเงี้ย ต่อมา Wolverine เนี่ย Wolverine ผมก็ยังจะให้มันอยู่ rank S เหมือนเดิม มันเป็นตัวละครที่เก่งมากนะครับ แล้วก็ยูนิฟอร์มนี้เนี่ยสามารถทำให้เอาไปลงใน พี วี อี ได้แล้ว จากเมื่อก่อน U เก่ามันเป็น meta พี วี พี ใช่ไหม แล้วมันก็มันมันมันก็เก่งมากอะใน พี วี พี แต่ว่ามันลง พี วี อี ไม่ได้เลยนะครับ แต่ว่าชุดนี้เนี่ยมันสามารถเอาไปเล่นใน พี วี อี ได้ดีกว่าเดิมนะครับ คือ damage ใน พี วี อี ของ Wolverine ชุดนี้เนี่ยดีกว่าเดิมมากๆนะครับ ถึงแม้ว่า buff มันจะไม่ได้ปรับอะไรที่มันดูจะเป็น buff สำหรับ พี วี อี อ่ะ แต่กลายเป็นว่า damage output ของมันเนี่ยดูดีกว่าชุดเก่ามากๆนะครับ แล้วชุดนี้นี่ก็ยังสามารถเล่น พี วี พี ได้ ก็คือสามารถเลือกเล่นได้ทั้ง พี วี พี แล้วก็ พี วี อี แล้วแต่เราจะปรารถนาเลยนะครับ แต่ว่า Wolverine เนี่ยผมเชื่อว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของผู้เล่นก็คงจะเอาไปเล่นใน พี วี พี มากกว่า เพราะว่าตัวละครมันเก่งมากนะครับ แล้วก็เป็น meta ณ ปัจจุบันอยู่นะครับผม อืม โอเค ต่อมาเป็น Psylocke นะครับ Psylocke เนี่ยผมจะให้มันอยู่เหนือเคเบิลเลยนะครับ เพราะว่า Psylocke เนี่ยถ้าเกิดเทียบกับเคเบิลนะครับ Psylocke มันเก่งกว่าอยู่แล้ว แต่ว่า ด้วยความที่ว่าเคเบิลเนี่ยมีคอลเลกชันทำให้เคเบิลเนี่ยถ้าเกิดคุณอัพคอลเลกชันมันจะเก่งกว่าไซล็อกนะครับ แต่ถ้าเกิดเทียบกันโดยที่ไม่มีคอลเลกชันเลยเนี่ยไซล็อกยังไงก็เก่งกว่านะครับผม แล้วก็เป็นตัวละครที่สามารถทำคะแนนได้ถึง สิบห้า ล้านทั้ง สอง วัน แล้วก็เคเบิลเนี่ยมันสามารถใช้ได้แค่วันเดียวนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปั้นไซล็อกมามันก็จะ คุ้มกว่าแล้วก็จบกว่านะครับผม เพราะว่าไซล็อกเนี่ยมาแทนทั้งเคเบิลแล้วก็มาแทนทั้งโรกในวันของ ABL นะครับที่ต้องใช้ Mutant ทั้ง สอง วันไซล็อกก็คือรับจบ แล้วก็นอกจากในเรื่องของการเป็น meta ABL แล้วเนี่ยไซล็อกก็ยังสามารถลงบอสได้ดีมากๆนะครับ ยังสามารถเอ่อเป็นตัวละครที่เล่นได้หลากหลาย เกียร์ธาตุเกียร์ม่วง one time ก็ได้แต่ว่า one time มันจะลั่นง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะไม่แนะนำนะครับ จะแนะนำเป็นเกียร์ม่วงหรือไม่ก็เกียร์ธาตุไปเลย แต่ว่าด้วยความที่ว่ามันเป็น ABL Meta ถึง สอง วันเนี่ย ก็จะแนะนำเป็นเกียร์ม่วงมากกว่านะครับผม อืม แล้วก็เหมือนผมเคยพูดไว้มั้งในคลิปของไซล็อก ถ้าเกิดผมเคยพูดไว้ก็ต้องขออภัยนะว่า Artifact มันไม่ได้จำเป็นมาก แต่ว่าจากที่ลองไปเล่นมา จากที่ลองไปสอบถามหรือว่าพูดคุยกับคนที่เขาเล่น ABX เหมือนกันเนี่ย ก็ทราบมาแล้วนะครับว่า Artifact ของ Psylocke เนี่ยทำงานเหมือนกับเกียร์ม่วงหลอม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะช่วย ใน ABL กับ ABX เยอะมากๆนะครับ ABX เนี่ยอาจจะไม่ได้ คะแนนเวอร์วังอะไรสักเท่าไหร่นะครับ มันก็คงแบบ สิบเจ็ดสิบแปด ล้านอะไรเงี้ย ไม่ได้เกิน สิบแปด ล้านไปมากเท่าไหร่ แต่ว่า ABL เนี่ยก็คือ สิบห้า ล้านบวกๆเลยนะครับ เป็นตัวละครที่เก่งแล้วก็ทำมาดีมากๆมากๆจริงๆ ต่อมานะครับก็คือตัวละครอย่างเกวนพูเกวนพูเนี่ยผมจะให้อยู่ rank เอส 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 ครับ เกวนพูเป็นตัวละครที่มันเก่งมากนะครับ ลงบอสเงื่อนไขก็มีเยอะ ABL ก็ตันง่าย แล้วมันคือมันคือมันตันง่ายเว้ย Scarlet Witch เนี่ยมันตันยากมากนะครับ ใน ABX นะ ใน ABL ตันง่าย ส่วน Magneto เนี่ยถึง ABX มันจะสามารถทำได้เกิน สิบเก้า ล้าน แต่ ABL นะครับ สิบห้า ล้านโคตรยาก เมื่อวานวัน meta ของ Magneto เนี่ยผมยังทำไม่ได้ไม่ถึง สิบสี่ ล้านเลยนะครับ ถึงแม้จะใส่เกียร์ Brilliant แต่ว่า Gwenpool เนี่ย take แรกผมได้ สิบห้า ล้านเลยนะครับ แล้วก็ลงบอสมันก็เก่งกว่า Magneto มากๆนะครับ Magneto เนี่ยมันจะเก่งต่อเมื่อเอาไปลงแบบพวก แข่งที่มันมีตีมนุษย์แรงขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่า Gwenpool เนี่ยมันเก่งหมดเลยนะครับ มันสามารถลงได้แบบ all round มากๆ และเงื่อนไขมันก็ถือว่าเยอะถึงแม้ว่ามันจะมีแค่ agility tag เดียว เอาจริงผมไม่รู้ผมอวย Gwenpool เกินไปหรือเปล่า มันอาจจะสมควรอยู่แค่ rank S ข้างหน้าวานด้าแต่ด้วยความที่เป็นตัวฟรีแล้วมันแบบผมคาดไม่ถึง แล้วก็ไม่คิดว่ามันจะเก่งขนาดนี้เนี่ย ตอนนี้คือรู้สึก hype กับ Gwenpool มากๆ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยจะขอเอาไว้ rank เอส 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 ท้ายตารางก่อนละกัน เพราะผมไม่คิดว่ามันสามารถสู้กับตัวละครอย่างลูน่าหรือว่าจีนเกรได้ แต่เพราะว่าในดอมมูมันไม่สามารถ one shot บอสได้เหมือนจีนเกรเหมือน Ghost Rider นะครับ ส่วนใน ABL เนี่ยมันยังไม่สามารถทำคะแนนได้ถึง สิบเจ็ด ล้านเหมือนลูน่า หรือว่าทำคะแนนได้ ยี่สิบ ล้านเหมือนลูน่าชุดเก่าใน ABX นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเกวนพูเลยจะเอาให้ให้อยู่ท้ายตารางนะครับใน rank ของ S S S Gladiator เนี่ยยังทำได้เกือบ ยี่สิบ ล้านใน ABX นะครับ ต้องรอดูว่าเกวนพู week ที่มันสามารถสกัดเองได้เนี่ยจะทำคะแนนถึง ยี่สิบ ล้านไหม ถ้าเกิดทำถึง ยี่สิบ ล้านเนี่ยผมอาจจะ move มันขึ้นมาชนกับลูน่าเลยนะครับ แต่ด้วยความที่ลองดูแล้วกันว่าตัวละครตั้งแต่ rank S S S เนี่ยมาถึง rank A บวกเนี่ยมีตัวละครไหนบ้างที่เป็นตัวฟรีนะครับ เป็นตัวฟรีนะ แล้วก็เป็น native tier หนึ่งแล้วก็ไม่ใช่อยู่เทศกาลนะครับผม แล้วก็ไม่มีไม่มีคอลเลกชันมาช่วย มีแค่เกวนพูตัวเดียวนะครับผม ใช่ป่าวะ เออมีโลกิอีกตัวหนึ่งแต่ว่าโลกิมันแบบมันไม่เก่งในการลงบอสไง แล้วมันต้องเป็นเกมม่วง brilliant เท่านั้นถึงจะสามารถเล่นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเกวนพูเป็นเกมม่วง mighty มันก็เล่นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเกวนพูเลยเป็นตัวละครที่ผมคิดว่าพิเศษมากๆ แล้วมัน แล้วมันเหมาะกับมือใหม่ที่สุดแล้วนะครับ คือ Human Torch เนี่ยมันเหมาะกับมือใหม่มากแล้วนะ ผมว่าเกวนพูเนี่ยมันเหมาะกับมือใหม่ที่สามารถเล่นได้ทุกระดับเลยอะอธิบายไม่ถูกเหมือนกันแต่ว่านั่นแหละ น่าจะเข้าใจที่ผมพยายามจะสื่อนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน tier list สำหรับซีซั่นนี้นะครับ ไม่ใช่ซีซั่นนี้ดิสำหรับ patch นี้นะครับผม patch จุดสองจุดห้าเท่าไหร่นะสิบจุดสองจุดห้าป่ะ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผม